พบกับน้องเบลจากบ้านสามบอ น้องชายของพระเอกน้องมิกกี้น้องบอล รับบทเป็นสิงห์อนุวัฒน์ สายเลือดของสิโรชินีกับกฤษดา กราบขอรับใจกับพี่น้อง พร้อมด้วยน้องโชกุนน้องบีเอ็มน้องไอโฟกน้องไอเฟล และดาวตลกน้องบาสนี่ครับ
นั่งให้เรียบร้อยลูกนั่งขึ้นมา
สิงหนุวัต ราชบุตร คิดแล้ว ก็สุดกังขา เป็นสายโลหิตองค์กฤษดา ดูมีค่า มีคัน แม่ชื่อ สิโร ชินี พระดู ท่าทีเงาง้อย เขาว่าแม่เป็น เมียน้อย ดูแลวไม่ค่อยแข่งขัน มองโลกของแม่ แกมืดมิดเหมือนมี อดีต กดดัน
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
มึงแต่งตัวอย่างเงี้ยมึงลูกใคร
ลูก
คนภาค
พ่อเป็นคนภาค
เออ
ไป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 รับ
บ้านแล้ววันนี้แม่มาเยอะหรือเปล่าเล่นปากช่องเนี่ย
โอ้ แม่มาเพียบเลยแป๊บหนึ่งนะรับรางวัลก่อนลูก
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณพี่สาวใจดีแล้วก็รางวัลจาก TikTok บ้าน BFC นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เออพี่บาสมีแม่จะขอบคุณไหมแม่อยู่ไหนวะ
โอ้แม่โอ้ยมึงมองไม่เห็นแม่กูหรอก
ทำไมกูมองไม่เห็นแม่มึง
แม่กูนอนอยู่ในหลุมนู่น นอนเห็นไหมนู่น
<laughs>
เก้าอี้เขามีให้นอนไม่นอน
นอนหลุม
นอนหลุมนะมาตั้งแต่เก้าโมงนะ
มาทำไมเช้าจัง
มาขุดหลุมนอน
โอ้นี่แม่มึงนอนหลุมเหรอเนี่ย
ครับผม นอนหลุมนอนหลุมขอบคุณครับผมครับ
โอ้โหขอบคุณครับเป็นไง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
นอนโพสท่าเป็นถ่ายนูดเลยดู แกคงสบายใจแกเนาะ
เอาชอบเอาชอบชอบดูลิเก
ขอบคุณนะครับขอบคุณทางคณะเจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับขอบคุณขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านครับ
ครับผมครับ
นี่ฝากดูเด็กๆด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกันตัวนี้ก่อนลูกหัวหน้า
อ่ะลองคุยกับมันดู
เพราะว่าอนาคตนี่เขาต้องเป็นหัวหน้าเราอยู่แล้ว
เอาแน่นอนเราต้องเกาะเขา
ใช่ไหม นี่บี เอ็ม ถามจริงๆเหอะถ้าในอนาคตเนี่ยเราเป็นพระเอกดังถ้าดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยจะไล่ใครออกจากคณะ
มึงอ่ะคนแรก
ไอ้หนู
มึงไปด้วย แล้วป้าอ่ะ
โอ้จำชื่อพ่อกูแม่นจังจะป๊อปอ่ะ
วันนี้ไล่มึงออกทั้งครอบครัวเลยเนี่ย
อืมสงสัยจะใช่
มึงลองถามมันสิจะเก็บกูไว้ไหม
และอาเบลเอาไว้
มึงไปด้วย
มันไม่เอาใครเลยอ่ะรับรางวัลใครครับเฟลเฟลเฟลไปรับรางวัลก่อนลูกไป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 
ไอเฟล
อ่ะครับ
ทุกวันนี้ข้าพเจ้าสิงหานุวัตร ไม่ว่าต้องการสิ่งใดพระมารดากับพระบิดาก็สรรหาทุกสิ่งอย่างข้าพเจ้าเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อกฤษดาที่เกิดจากท้องพระมารดาสิโลชินี
พะยะค่ะ
ไอ้สิงห์องควันมันคือคนรู้ใจกูมากที่สุด
พะยะค่ะ
กูเกิดข้อสงสัยว่ะ
สงสัยอะไรป่าพระบาท
เมื่อยามใดที่กูขึ้นเฝ้าพระมารดาสิโลชินี บางครั้งแม่กูก็มีรอยยิ้ม แต่ส่วนใหญ่ที่กูเห็นแม่กูจะแอบนั่งร้องไห้ กูอยากจะรู้ว่าเพราะเหตุใดวะคือที่มาของน้ำตาแม่กู
เออขอเดชะหม่อมฉันเนี่ยได้ยินทหารมานินทาองค์หญิง
ว่าไง
หาว่าองค์หญิงเนี่ยเป็นเมียน้อยนะพะยะค่ะ
รวมทั้งแกด้วยใช่ไหม
มาแล้วองค์หญิงอยู่ไปนะ
เสร็จแม่ เชิญประทับก่อนพระเจ้าค่ะ
ทำไมพระโคมพะยะค่ะ
ที่หน้าทีหลัง ถ้าได้ยินใครพูดอีกจับตัวมาเข้าเฝ้าจะตัดลิ้นมันทิ้งซะ
ขอเดชะเสด็จแม่อย่าได้ตำหนิมาเลยพระเจ้าค่ะ ลูกอยากรู้เพราะมันเกิดปริศนาคาใจ ในยามที่กระหม่อมฉันขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ บ่อยครั้งนะ ที่เห็นเสด็จแม่แอบนั่งร้องไห้กระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่าอะไรคือที่มาของน้ำตาแม่พระเจ้าค่ะ
ฟังแม่นะลูกสิงหนุวัตร ความจริงแล้ว แม่สิโรชินีคนนี้ คือเมียตบเมียแต่ง เมียเอกขององค์กฤษดาพ่อของลูก แต่เป็นเพราะเจ้าปู่ของลูก ยกอินันทยา ให้เป็นคู่แต่งงาน กับองค์กฤษดาพ่อของลูก จึงทำให้แม่ ต้องตกต้องมาเป็นเมียน้อย อย่างที่ผู้คนเขานินทากัน
เสด็จแม่
เพราะอินันทยาคนเดียว มันแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากแม่ แต่แม่สิโรชินีคนนี้ จะไม่ยอมให้อินรังสรรค์ลูกของมัน มาแย่งทุกอย่าง ที่เป็นของสิงหนุวัตรลูกของแม่ไปได้
เสด็จแม่สิ่งใดที่กระหม่อมฉันสิงหนุวัตรพอบรรเทาทุกข์ให้กับเสด็จแม่ได้กระหม่อมฉันยินดีทำทุกสิ่งอย่างพระเจ้าค่ะ
ลูกอยากจะเห็นรอยยิ้มของแม่ไหมลูก
ลูกอยากเห็นพระเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น จำคำแม่เอาไว้ ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องทวงทุกอย่างกลับคืนมาเป็นของเรา บัลลังก์แห่งสินุโร หากแม้ว่าสิงหนุวัตรลูกของแม่ นั่งไม่ได้ อ้ายอีหน้าไหล แม้แต่ไอ้นรังสรรค์มันก็นั่งไม่ได้เช่นกัน จำไว้นะลูก
พระเจ้าเสด็จแม่
หิวน้ำ
อะไรนะ
แม่หนูหิวน้ำ พ่อมันมีเมียเยอะนี่ลูกเมียน้อย
อืม เออ
แล้วแม่กูตอนนี้ลูกสามแล้วด้วย
ใช่ดิแล้วเขาบอก
แล้วมีตั้งสามคนไหนจะพ่ออีกกูว่าแม่กูต้องทำเต้าเพิ่มแล้วล่ะ
อืมอย่าไปพูดอย่างนั้นสิเด็กมันจำและที่พ่อแม่เขาพูดว่าพ่อมีเมียน้อยอะรู้ป่ะเมียน้อยชื่ออะไร
อีเหมียว
อุ้ยเมียน้อยพ่อมันชื่อหมิวเหรอเนี่ย กูยอมไม่ได้
เอาไงดีพี่ค่ะ
นี่คือสาเหตุที่มาของน้ำตาแม่ก็เพราะอินัทยากับไอ้ณรังสรรค์เพราะฉะนั้นวันนี้ไปกับกู
พี่ค่ะ
กูจะทวงทุกสิ่งอย่างที่เป็นของนัทยาและอิณรังสรรค์กลับมาเป็นของกูสิงหนุวัฒน์แต่เพียงผู้เดียว
เชิญเสด็จพระยาค่ะพระองค์ท่าน ไปเต้นไปเต้นลูก เออโยก
สุดยอดมากลูก
เอายกหน่อยแล
เออ้
วเฮ้ย
เฮ้ย
ผมแดนเซอร์ด้วย สุดยอด ว้าวแมนบอกเว้ยว้าวแมนบอกว้าวแมนบอกเว้ยว้าวแมนบอก เกิดเป็นโกงทุกคนเกลียดชังเบลของว่างวิ่งวอนกราบไหว้กราบท่านที่มาคุณอาคุณนายจะทำอย่างไรก็เพราะมันโกงอย่างนี้รูปร่างสวยเสียงดีด้วยก็ดังเบลคงหมดหวังทุกใจจังเหลือที่เสียงไม่ดังรูปร่างก็ไม่ดีจำจะต้องหนีไปทำนาแมนบอก ว้าวแมนบอกเว้ยว้าวแมนบอกว้าวแมนบอกเว้ยว้าวแมนบอก เต้นหน้ามีเรื่องไว้คนหน้า ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่ยามและตัวโกงร้องจนคอโกงพอเป็นโกงแล้วนี่โกงไม่ดูด่าก็หาว่าโกงไม่ดีไอ้โกงแบบนี้จะเป็นพระเอกใช่ไหมพอโกงดุดันทุกท่านก็ไล่ส่งอาดาให้ตายโหงที่แม่มันโกงเขาได้โกงพี่กรรมไม่รู้จะทำอย่างไรที่เว้ากันไปเป็นความจริงแมนบอกว้าวแมนบอกเว้ยว้าวแมนบอกว้าวแมนบอกเว้ยว้าวแมนบอกไอ้หนูตามลุงมาลูก ไปลูก เอ้ย ปวดหัวกับพวกมันว่ะ